Honda City ตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus ตัวนี้นะครับ รถปี สองพันสิบแปด สีน้ำเงินนะ สภาพสวยกริบเลยนะ ตัวนี้ได้ภายในสีดำนะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus เนี่ย ตัวนี้ท็อปสุดแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานกลุ่ม หนึ่งจุดห้า นะครับ แนะนำเลยนะ Honda City ตอบโจทย์แน่นอน เดี๋ยวตามพี่วีไปชมในคลิปนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามพี่วีเก๋งสวยเกรด A วันนี้นะครับพี่วีพามาอยู่กันที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มุ่งหน้าแยกมีนบุรีนะครับผมที่นี่ที่เดิมนะที่นี่มีรถสวยๆแบบนี้ครับผมนำปัจจุบัน สี่ร้อย กว่าคันแล้วนะครับวันนี้พี่วีพามาชมรถเก๋งสวยๆอีกแล้ว วันนี้เอาใจ ของลูกค้ากลุ่มค่าย Honda นะวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้สวยจริงๆนะครับมาสดๆร้อนๆเลยนะอยากนำเสนอจริงๆครับกับเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus ตัวนี้ปี สิบแปด สีน้ำเงินนะครับผมสีที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยเบื้องต้นอาจจะมองเป็นสีออกเทาดำนะครับแต่เวลาออกแดดเนี่ยมันจะมีเฉดสีของสีน้ำเงินชัดเจนขึ้นมาต้องบอกว่าสีตัวนี้หายากเอาเรื่องนะครับต้องบอกว่ามันสวยจริงๆนะครับผมด้วยรถปี สิบแปด แต่ว่าการใช้งาน หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลต้นๆเท่านั้นเองกับราคาที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งขาย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวพี่วีจะทำพาไปทำความรู้จักกับเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus คันนี้นะครับว่าสมกับค่าตัวหรือเปล่านะครับเริ่มต้นจากทางด้านหน้านะรถคันนี้นะครับผิวพรรณฝากระโปรงไม่ต้องห่วงครับสวยกริบแน่นอนขอบฝากระโปรงยังสันๆสวยๆแบบนี้นะด้านหน้าของรถคันนี้นะครับติดตั้งในส่วนของตัวไฟหน้านะครับเป็นลำแสง แอล อี ดี แบบนี้นะครับต้องบอกว่าสวยหล่อแน่นอนนะมาพร้อมกับตัว Daytime Running Light แอล อี ดี สีขาวเช่นกันนะครับผมรถคันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยคู่หน้าพร้อมใช้งานสวยๆเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมโลโก้ H ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับผมสะท้อนความเป็น Honda แน่นอนอยู่แล้วนะครับรถคันนี้ เจ็ดกดสามแปดสามเจ็ด กรุงเทพมหานครรับป้ายนี้ไปใช้ได้เลยนะครับป้ายสวยๆพร้อมกับรถสวยๆคันนี้รอพี่ๆจับจองอยู่นะครับที่บริษัทเพชรยนต์สนใจคันนี้ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด ทักหาพี่วีเลยนะครับตัวนี้ยินดีให้บริการในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะครับผมไปดูในส่วนของตัวด้านข้างนะ ลักษณะของชุดกันชนหน้านะครับยังคงแนบชิดสนิทกับโครงสร้างหลักเลยนะต้องบอกว่าลักษณะเส้นของตัวขอบรอยต่อรอยเชื่อมต่างๆทุกอย่างมาจากโรงงานสภาพสวยๆนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้ได้เป็นแม็กปัดหน้าเงานะครับลักษณะของตัวปัดหน้าเงาเนี่ยมันจะตัดกับตัวสีเทาเมทัลลิกนะครับรัดมากับยางปี ยี่สิบสอง นะแม็ก สิบหก นิ้วรัดมากับยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสอง ต้องบอกว่าคุณลูกค้าได้ไปคุ้มจัดๆเลยนะครับตัวนี้ยางใช้ได้อีกสองปีบวกมีแน่นอนนะในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับชุดโช้คต่างๆโครงสร้างต่างๆชุดเดิมโรงงานแน่นอนนะครับไม่มีการปรับเซตใดๆทั้งนั้นนะครับเป็น standard โรงงานมาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวด้านข้างนะครับด้านข้างรถนะครับจากที่ได้เห็นนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดตั้งมาให้แล้วครบๆเลยนะในส่วนของตัวด้านข้างกระจกนะครับคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้แล้วตรงรุ่น Honda City นะครับมีมาให้ครบแบบนี้เลยแอบบอกนิดนึงกระจกตัวนี้ยังเป็นกระจกเดิมแท้โรงงาน Honda รอบคันแน่นอนนะครับมีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยครบๆนะรถคันนี้นะครับกุญแจเป็นระบบ keyless นะครับไม่ต้องเสียบไขลูกกุญแจอีกต่อไปนะครับเพียงพกลูกกุญแจไว้กด Push Start ใช้งานได้เลยนะในส่วนของตัวด้านท้ายครับผมด้านท้ายของรถ Honda City ยังคงเป็นหลอดไส้อยู่นะแต่ว่าลักษณะการดีไซน์เห็นไหมครับจะมีจุด กระจายแสงนะครับ ยิบยิบมองผ่านผ่านนึกว่า แอล อี ดี ครับแต่จริงๆยังคงเป็นหลอดไส้อยู่นะครับให้มาสวยสดงดงามลงตัวอยู่แล้วพร้อมใช้งานไฟท้ายเดิมแท้โรงงานแน่นอนสัญลักษณ์ iVTEC ติดตั้งมาให้โลโก้ Honda City ติดตั้งมาให้ครบแบบนี้เลยนะครับด้านหลังชุดกันชนด้านล่างนะครับจะมีลักษณะการเล่นในส่วนของงานดีไซน์ในส่วนของตัวรังผึ้งด้านหลังมันให้อารมณ์สปอร์ตนะครับรถคันนี้ก็ดูแล้วสวยงามในส่วนของตัวบั้นท้ายนะ ลักษณะพิเศษของรถคันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับพามาดูครับตัวนี้มีการติดตั้งในส่วนของกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานนะครับผมพร้อมใช้งานแน่นอนนะในส่วนของตัวด้านหลังเปิดให้ชมในส่วนของตัวฝาท้ายครับฝาท้ายของรถคันนี้สามารถกดเปิดได้จากประตูตัวรีโมทนะครับหรือว่าจะกดที่ตัวขอบประตูก็สามารถทำได้นะครับผม ในส่วนของรถคันนี้ด้านหลังต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์พิเศษอีกหนึ่งจุดนะครับคือช่องเก็บของด้านหลังเนี่ยมันกว้างๆลึกๆแบบนี้นะแล้วยังสามารถปรับพับเบาะได้นะครับในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยปรับพับเบาะให้มันสามารถเก็บของได้เพิ่มเติมด้วยนะครับในส่วนของตัวด้านหลังนะ มาดูกันต่อในส่วนของด้านในรถของเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus คันนี้นะครับ ภายในนะครับ แผงข้างประตูคอนโซล ด้านหน้าเน้นโทนสีดำครับผม ตัดในส่วนของตัวขอบคิ้วนะ สีดำเมทัลลิกแบบนี้นะครับผมมันให้อารมณ์สปอร์ตนะ ตัวนี้มีการติดตั้งหน้าจอฟอนต์สีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แอร์เป็นดิจิตอลแบบนี้นะ กดปุ่ม Push Start สีแดงสวยมากเลยนะครับ ในส่วนของชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ออโต้นะ พวงมาลัย multifunction ควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอกับหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้มีมาให้ครบแล้วนะครับ เบาะภายในเน้นโทนสีดำนะครับ เบาะยังคงเป็นเบาะเดิมแท้โรงงานนะครับ จากโรงงานเลยเดินได้สีเทาเข้มๆแบบนี้ เบาะยังตึงๆสวยๆทุกจุดนะครับ ด้านข้างนะครับ ป้ายเพจ label ต่างๆที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับน็อตแผงข้างประตูทุกอย่างอยู่ครบจริงๆนะ จุดเชื่อมรอยเม็ดอาร์คต่างๆ ทั้งสี่บานพี่วีเดินสำรวจให้แล้วนะครับ ตัวนี้การันตีได้เลยว่าเม็ดอาร์คเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ ในส่วนของไฟในเก๋งนะครับ เน้นโทนสีขาวนะลำแสง แอล อี ดี แบบนี้ ทั้งไฟแผนที่และไฟในเก๋งเป็นลำแสงสีขาว แอล อี ดี แบบนี้ สวยจริงๆนะครับคุณลูกค้าสำหรับรถคันนี้ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับว่าเบาะของด้านหลังของเจ้า Honda City เอส วี หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus คันนี้สวยงามขนาดไหน แผงข้างประตูด้านหลังสวยแบบนี้ทั้งสี่บานนะครับคุณลูกค้าสภาพที่ให้มาต้องบอกว่าน้องๆป้ายแดงแน่นอนนะครับ กับรถปี สิบแปด เลขไมล์การใช้งานย้ำอีกครั้ง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้น กับราคาที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งขาย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้สวยจริงๆนะครับ อยากบอกเลยว่าถ้าคุณลูกค้ามองรถใช้งานในเมืองในกลุ่ม หนึ่งจุดห้า ประหยัดน้ำมันนะครับผมการใช้งานนั่งขับขี่สบายๆ ตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี ของ Honda City ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้จัดได้เต็มนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนทักหาพี่วีนะครับ จัดได้เต็มนะครับผมในส่วนของรถคันนี้ก็ผ่อนน้อยๆนะครับอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ไปเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ให้ความสนใจรถคันนี้นะครับ โทรหาพี่วีที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด ตัวนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะ มีโปรโมชั่นดีๆแนะนำคุณลูกค้านะครับผมตอนนี้ถ้าเครดิตดีนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะครับผมทักมาคุยกับพี่วีได้นะครับ มีโปรโมชั่นดีๆ มีของแถมพิเศษพิเศษมอบให้คุณลูกค้าแน่นอนสำหรับรถคันนี้ย้ำกันอีกครั้ง ในส่วนของรถ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus ปี สิบแปด สีน้ำเงินนะครับผมราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจทักหาพี่วีได้เลย ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด ตัวนี้สวยจริงสวยจังนะครับผมทักมาแล้วมาคุยกัน ยินดีให้บริการในส่วนของงานจัดไฟแนนซ์ซื้อสดทั่วประเทศไทย ยินดีให้บริการ ศูนย์ แปด ห หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด ขอบพระคุณมากครับ แล้วเจอกับพี่วีเก๋งสวยเกรด เอ ได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม